เรื่องเล่า ส้มตำ กุมารทอง สวัสดีครับ อาหาร โดยเฉพาะอาหารอีสานรสจัดจ้านอย่างส้มตำคือสิ่งที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนาน เบื้องหลังความอร่อย คือเสน่ห์ปลายจวัก คือสูตรลับ คือวัตถุดิบชั้นดี แต่สำหรับบางร้านที่ความอร่อยมันดูผิดธรรมชาติ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สูตรลับที่แท้จริงของพวกเขา อาจไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่อาจเป็นเครื่องเซ่น เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือเรื่องราวจากความทรงจำของอ้อย เด็กสาวเสิร์ฟในร้านส้มตำเล็กๆ แห่งหนึ่ง และเป็นเรื่องของป้านวลเจ้าของร้าน ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะหมดตัว แต่กลับพลิกชีวิตจนร่ำรวย ด้วยความช่วยเหลือจากลูกชายที่มองไม่เห็น และน้ำปลาร้าสูตรพิเศษ ที่ไม่ได้หมักจากปลาธรรมดา เมื่อหลายปีก่อน ร้านส้มตำของป้านวลเป็นเพียงเพิงเล็กๆ ข้างทาง รสชาติก็ธรรมดา ลูกค้าก็แทบจะนับหัวได้ป้านวลเกือบจะถอดใจปิดร้านอยู่หลายครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่ป้าแกหายหน้าไปเกือบ1สัปดาห์ โดยอ้างว่ากลับไปทำธุระที่บ้านเกิดป้านวลก็กลับมา พร้อมกับความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงแรกที่อ้อยสังเกตเห็นคือ กุมารทองตัวเล็กๆ ที่แกะสลักจากไม้สีดำทะมึน ถูกนำมาตั้งไว้บนหิ้งสูงสุดในครัว ทุกเช้าก่อนเปิดร้าน และทุกคืนหลังปิดร้านป้านวลจะจุดธูปถวายน้ำแดง และพูดคุยกับกุมารทองตัวนั้น เหมือนกำลังพูดกับลูกชายจริงๆ ทองดีลูกแม่ วันนี้เรียกลูกค้ามาให้แม่เยอะๆนะลูกนะ และการเปลี่ยนแปลงที่สองคือไหปลาร้าใบใหม่ มันเป็นไหดินเผาขนาดกลางที่ดูเก่าแก่ ถูกผีสมึนด้วยผ้าลงยันสีแดงป้านวลจะเก็บไหใบนี้ไว้ในที่ที่มิดชิดที่สุด และจะเปิดมันเพื่อตักน้ำปลาร้าออกมาปรุงส้มตำแค่เพียงลำพัง เธอสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งกับไหใบนั้น และหลังจากนั้น เรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ส้มตำของป้านวลอร่อยขึ้นอย่างผิดหูผิดตา มันมีรสชาติที่นัว ลึกล้ำ มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ ลูกค้าที่ได้ชิมแค่ครั้งเดียวก็จะติดใจ และต้องกลับมากินซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนถึงกับบอกว่า กินแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์ มันหยุดไม่ได้ จากร้านส้มตำเงียบเหงา กลายเป็นร้านดังที่มีคนมายืนต่อคิวรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด เงินทองไหลมาเทมาป้านวลสามารถขยายร้านจ้างลูกจ้างเพิ่ม ชีวิตของเธอดีขึ้นในทุกๆด้าน แต่อ้อย ซึ่งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดป้านวลที่สุด กลับสังเกตเห็นความผิดปกติที่น่าขนลุก ยิ่งร้านขายดีเท่าไหร่ สุขภาพของป้านวลก็ยิ่งทรุดโทรมลงเท่านั้น จากหญิงวัยกลางคนที่เคยดูแข็งแรง เธอกลับซูบโทรมใบหน้าซีดเซียว และดวงตาก็ลึกโบเหมือนคนอดนอน และพฤติกรรมของเธอก็เริ่มแปลกขึ้น ทุกคืนหลังปิดร้านป้านวลจะตำส้มตำครกหนึ่ง เป็นครกที่ดูพิเศษกว่าครกไหนๆ เธอจะใช้มะละกอที่ดีที่สุด เครื่องปรุงที่คัดสรรมาอย่างดี และที่สำคัญคือน้ำปลาร้าจากไหใบนั้น เมื่อตำเสร็จ เธอจะนำส้มตำครกนั้นไปถวายกุมารทองทองดีบนหิ้ง พร้อมกับนั่งพูดคุยกระซิบกระซาบอยู่คนเดียวเป็นชั่วโมง ก่อนจะนำส้มตำครกนั้นไปทิ้ง โดยที่เธอไม่เคยแตะต้องหรือชิมมันแม้แต่คำเดียว ความน่าสะพรึงกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตของอ้อย คืนหนึ่ง อ้อยแอบดูป้านวลทำพิธีกรรมประจำวัน ขณะที่ป้านวลกำลังตักน้ำปลาร้าจากไหใบพิเศษนั้น อ้อยก็เห็นกับตาตัวเองว่า ของเหลวสีดำคล้ำในไห มันกระเพื่อมเอง ราวกับมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างแหวกว่ายอยู่ข้างใน และบางคืน ขณะที่อ้อยกำลังจะกลับบ้าน เธอก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก และเสียงเหมือนคนกำลังดูดนิ้วเสียงดังจวบจาบ ดังมาจากในครัวที่ปิดไฟมืดสนิท ลูกค้าของร้านก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ พวกเขาดูเหมือนคนเสพติด บางคนที่ไม่ได้กินส้มตำของป้านวลนานๆ จะมีอาการหงุดหงิด กระสับกระส่าย บางครั้งถึงกับเกิดการทะเลาะวิวาทตบตีกันเพื่อแย่งคิว ราวกับว่าส้มตำของป้านวลไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นยาเสพติดที่ควบคุมจิตใจของพวกเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง ความลับทั้งหมดก็ใกล้จะถูกเปิดเผย มีลูกค้าคนหนึ่งเกิดอาการอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรง หลังจากกินส้มตำปูปลาร้าของร้านเข้าไป แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นเพราะร้านของป้านวล แต่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เข้ามาตรวจสอบ พวกเขาติเตียนเรื่องความสะอาด และที่สำคัญพวกเขาสั่งให้ยึดไหปลาร้าทุกใบในร้านไปตรวจสอบหาเชื้อโรค ป้านวลหน้าซีดเผือด เธอโวยวายและเข้าไปกอดไหปลาร้าใบพิเศษนั้นไว้แน่นว่า ไม่ได้ ไหนี้พวกคุณเอาไปไม่ได้ มันเป็นของสำคัญของฉัน เจ้าหน้าที่ไม่ฟัง พวกเขาพยายามจะเข้ามาแย่งไห และในวินาทีแห่งความสับสนและสิ้นหวังนั่นเอง ป้านวลก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดกฎร้ายแรงที่สุด เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าปลาร้าของเธอสะอาด เธอใช้มือจกส้มตำที่เพิ่งตำเสร็จใหม่ๆ จากครกซึ่งปรุงด้วยน้ำปลาร้าจากไหใบนั้น แล้วยัดเข้าปากตัวเอง เห็นไหม มันไม่เป็นอะไร กินได้ เธอตะโกนทั้งที่ส้มตำยังเต็มปาก ทันทีที่เธอกลืนส้มตำคำนั้นลงไป ทุกอย่างก็เงียบกริบ อ้อยเห็นแววตาของป้านวลเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด ร่างของเธอเริ่มสั่นเทา เออ เออป้านวลพยายามจะพูด แต่กลับมีเพียงของเหลวสีดำคล้ำไหลทะลักออกมาจากปากและจมูกของเธอ ร่างของเธอกระตุกเกร็งอย่างรุนแรง ก่อนจะล้มฟาดลงบนพื้น และเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองที่สุด ก็เกิดขึ้น รูปปั้นกุมารทองทองดีที่อยู่บนหิ้ง ก็ร่วงหล่นลงมาแตกกระจายอยู่ข้างๆร่างของป้านวลพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเด็ก ที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและหิวโหย ดังก้องไปทั่วทั้งร้าน เจ้าหน้าที่และลูกค้าคนอื่นๆ วิ่งหนีออกจากร้านกันอย่างไม่คิดชีวิต เหลือเพียงอ้อยที่ยืนตัวแข็งทื่อ มองดูภาพตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวจนแทบสิ้นสติ ร่างของป้านวลที่นอนอยู่บนพื้นกำลังถูกกินจากข้างใน เนื้อหนังของเธอยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว ราวกับมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังกัดกินเครื่องในของเธอจากข้างใน และที่ข้างร่างนั้น อ้อยก็เห็นเงาดำตะคุ่มของเด็กคนหนึ่งกำลังก้มลง ดูดกินของเหลวสีดำคล้ำที่ไหลออกมาจากร่างของป้านวลอย่างตะกละตะกลาม อ้อยกรีดร้องและวิ่งหนีออกมา หลังจากคืนนั้น ร้านส้มตำของป้านวลก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้มันอีก ตำรวจสรุปคดีว่าป้านวลเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจล้มเหลว และสิ่งที่อ้อยเห็นก็ถูกหาว่าเป็นเพียงอาการช็อกจนเห็นภาพหลอน แต่ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น ยังคงยืนยันว่า ในบางคืนพวกเขาจะได้ยินเสียง เป็นเสียงสากที่กำลังกระทบกับครก ดังออกมาจากร้านร้างที่มืดมิด ป๊อก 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 ราวกับว่าป้านวลยังคงไม่ได้ไปไหน แต่ดวงวิญญาณของเธอได้ถูกจองจำให้ทำหน้าที่เป็นทาสตำส้มตำครกแล้วครกเล่า เพื่อเซ่นสังเวยลูกชายผู้หิวโหยของเธอ เป็นการชดใช้ที่จะไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับ